สวัสดีครับคุณผู้ชมครับมาเจอผมป๊อป วีระพลนะครับในเว็บไซต์ rg3th.com ครับเว็บไซต์ที่การันตีเรื่องของฟุตบอลนะครับมีให้เลือกคำทำนายที่เด็ดกันถึง5ค่ายไม่ว่าจะเป็นยูฟ่าสโปหรือว่า MaxBet นะครับติดตามกันทุกๆวันได้เลยนะครับในช่องทางของ YouTube รวมถึงทาง Line แอดนะครับใครที่มี Line กันทุกคนอยู่แล้วในการติดต่องานหรือว่าคุยเล่นกับเพื่อนนะครับสามารถเป็นเพื่อนกับเราได้เพิ่มนะครับ @tdet90s นะครับลองมีแอดนะแล้วก็ T ตัว T อ่ะแล้วก็เด็ดก็ DED แล้วก็90 ตัว S @tdet90s นะครับลองแอดเข้ามาเป็นเพื่อนกันได้เลยครับเพราะว่าฟุตบอลเนี่ยเดี๋ยวใกล้จบฤดูกาลก็จริงแต่ว่าจะพักกันแค่ไม่เกิน3สัปดาห์ก็จะกลับมาเตะกันแบบบ้าคลั่ง8เดือนอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นครับค่ำคืนนี้ครับมีบิ๊กแมตช์ FA ครับของอังกฤษนะครับเตะตอน 1:45 น.วันเสาร์วันนี้ก็เตะดึกหน่อยนะวันนี้พรีเมียร์ลีกไม่เยอะนะครับไม่ใช่ทีเด็ด ไม่ใช่ไฮไลท์อ่ะเพราะว่ามีแค่คู่เดียวซึ่งเป็นคู่เล็กนอริชเจอกับเบอร์ลี่นะครับจะไปมันวันอาทิตย์นะครับมีสเปอร์เจอกับเลสเตอร์ซิตี้ด้วยนะครับอ่ะมาวันนี้ครับ แนะนำไปที่ FA คัพของอังกฤษครับแมนเชสเตอร์ซิตี้เจอกับอาร์เซนอลเป็นบิ๊กแมตช์ที่น่าดูจริงๆนะครับมี beIN Sports ถ่ายทอดสดนะฮะ เรือใบสีฟ้าพวกเขาเนี่ยยังคงเก่งต่อเนื่องนะครับในการยิงประตูในการทำเกมนะครับฟิลโฟเดนนะครับริยาดมาเรสลาฮีมสเตอร์ลิงแม้ว่าจะไม่มีกุนโอเกโรแต่ว่าแมนซิตี้ยังมีกาเบรียลเชซุสในการผลิตสกอร์ ก็ห่างกันนิดหน่อยนะฮะแต่ว่าเกมรับเขาก็มีปัญหาในขณะที่อาร์เซนอลเองประเด็นคือไม่ว่าจะเป็นกุนซือยุคไหนเข้ามาพวกเขาจะต้องเจอกับปัญหาเดียวกันคือนักเตะอาการบาดเจ็บครับคือกับไอ้กาเบรียลมาร์ติเนลลี่กำลังเล่นดีๆอยู่ดีๆก็เจ็บยาวนะครับยังดีล่าสุดปาโบมารีเนี่ย เป็นเคสที่น่าสงสารมากนะฮะซ้อมมา3เดือนในช่วงโควิดพร้อมมากอยากจะลงมาเพื่อแทนดาวิดลุยส์นะครับเป็นกำลังหลักใหม่เล่น20นาทีเจ็บ แล้วเป็นสัญญายืมตัวคือต้องส่งกลับไปบราซิลยังดีที่อาร์เซนอลยังปราณีก็คือต่อสัญญาไปให้เล่นต่อนะฮะล่าสุดบอกว่ากันยายนนี้จะซ้อมได้แล้วก็ยังเป็นข่าวดีที่เจ็บไม่หนักมากแต่ว่าโอ้โหแต่ว่ามันยังมีข้อดีอย่างนึงก็คือ แม้แบร์เลโน่จะเจ็บไปแต่มาร์ติเนสอยู่ดีๆผีเข้าเขาเหนียวมากบางทีโกเราต้องให้เวลาเขาลงสนามเนี่ยมีชั่วโมงบินมีเวลาเกมเขาดันเล่นดีนะฮะโอ้โหเหนียวมากนะครับเกมล่าสุดที่เจอกับลิเวอร์พูลนะครับก็อาจจะเป็นการพิสูจน์ครั้งสำคัญของโกของอาร์เซนอลมาร์ติเนสว่าจะเซฟแมนซิตี้ได้ไหมแต่ผมมองว่าเซฟไม่ได้นะครับแมนซิตี้เขามีพลังแฝงเยอะมากๆครับในการที่จะต้องจบ ด้วย trophy มากกว่า1ถ้วยเขาได้ลีกคัพไปแล้วนะครับชนะแอสตันวิลล่าไปที่ผมบรรยายที่ PPTV ถ่ายทอดสดทีนี้ อย่างน้อยต้องมีอีกหนึ่งถ้วยครับเป้าหมายจริงๆเขาคือแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยแหละครับแต่ว่ามันก็ พูดยากเวลาเจอกับเรอัลมาดริดเวลาเจอกับ เนี่ยคือจะผ่านมาดริดไหมยังไม่รู้ไงเพราะฉะนั้นเนี่ยต้อง FA ครับก่อนนะฮะ FA ครับเนี่ยมันยังมีภาษีเหนือกว่านะครับการที่ชนะอาร์เซนอลเสร็จปุ๊บจะไปเจอแมนยูไปเจอเชลซีมันก็ยังสู้ได้นะครับอ่ะเพราะฉะนั้นครับคืนนี้จัดไปแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับในเว็บไซต์ rg3th.com นะครับจะเอาชนะอาร์เซนอลได้อย่างน้อย2ประตูครับไม่ว่าจะเป็น 2-0 อาจจะเป็นในช่วงท้ายเกมนะ 1-0 ก่อนครึ่งแรกแล้วก็ 2-0 ในช่วง20นาทีสุดท้ายนะครับโอ้ที่เด็ดเขาเยอะส่งใครมาก็เล่นได้ครับโรดรีแฟร์นันดินโญริยามาเรสฟิลโฟเดนนะครับเพราะฉะนั้นเรือใบสีฟ้าเข้าชิงแน่นอนจัดไปครับในขณะที่พรีเมียร์ลีกของอังกฤษครับนอริชเจอกับเบอร์ลี่ นอริชเองเนี่ยตกชั้นไปแล้วแล้วก็จะไปเริ่มใหม่ฤดูกาลหน้ากับแชมเปี้ยนชิพอีกครั้งหนึ่งก็ไม่แน่ใจว่าแดเนียลฟาวเก้จะโดนปลดไหมเพราะว่าบอร์ดบริหารชอบวิธีการทำทีมของเขาแม้ว่าจะแบบ จริงๆเล่นแบบเชฟอยู่ในรอดแน่นอนนะฮะอ่ะเจอกับเบอร์ลี่ครับที่ชั่วโมงบินดีเหลือเกินอยู่มาตั้งกี่ปียังไม่ตกเหมือนบอลหมัดนะครับอยู่ที่10ของตารางมั่นใจเลยครับเบอร์ลี่จะเอาชนะนอริชได้แน่นอนที่ไม่มีอะไรจะลุ้นแล้วนะครับตกชั้นไปแล้วนะครับเบอร์ลี่ปราบนอริช1ลูกครับในขณะที่เซเรียอาอิตาลีครับมีเวโรนาเจออัตแลนตาอัตแลนตายิงไป93ประตูในฤดูกาลนี้จะเหลือแล้วครับไล่อัดเวโรนาแน่ๆในคืนนี้ครับอย่างน้อยมี1ประตูแต่ว่าให้อยู่ในราคา1ลูกพอนะเผื่อยิงแค่ลูกเดียวเดี๋ยวจะขาดทุนกันไปเพราะฉะนั้น3คู่ในวันนี้นะครับแมนซิตี้ชนะอาร์เซนอล2ลูกนะครับเบอร์ลี่เฉือนนอริชครับแล้วก็อัตแลนตาเนี่ยให้อยู่1ลูกพอนะครับเผื่อชนะ 1-0 แล้วก็ลุ้นลูกที่2เอานะครับนี่คือคำทำนายของผมครับในเว็บไซต์ rg3th.com ในฟุตบอลวันเสาร์แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันวันอาทิตย์สวัสดีครับ